ซื้อทุกอย่างที่หาดบางแสนถ้าใครมาขายอะไรให้เจนนี่นะคะเจนนี่ก็ซื้อหมดทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นกุ้งหอยปูปลาไก่หมูหมึกกุ้งครั้งที่สองแล้วที่มาทำแบบนี้นะคะเจนนี่ยังไม่ทักเขาก่อนนะเดี๋ยวรอให้เขามาทักเจนนี่ก่อนละกันสายไหมสายไหมมาละอันละเท่าไหร่คะยี่สิบบาทสีฟ้าค่ะ สายไหมยี่สิบเจนนี่เจ็บคอนะคะเดี๋ยวขอเบิกตัวเพื่อนมานิดนึง อร่อยเอายี่สิบขอบคุณค่ะได้แล้วอันนี้เป็นขนมจากนะคะจากไหนสามสองหนึ่ง ข้าวเหนียวดำแล้วก็จะมีไส้มะพร้าวอยู่ข้างในก็อร่อยนะคะข้าวหลามค่ะเอาชุดหนึ่งค่ะ ค่ะ สี่อันหนึ่งร้อยทุกคนคิดว่าคุ้มไหม อืมอร่อยละลายในปากมีความหอมกะทิละลายไปเลยอร่อยมาก เต็มสิบเอาไปเลยสิบ
นั่งไปนั่งมาไม่ก็มีปัญหานะทุกคน
แต่ไม่เป็นไรภาคเอาก็คือพี่ป้าคนนี้เขามาขายนี่ไข่ปิ้ง
แล้วก็มีขนมที่เป็นจานไม่รู้เรียกขนมอะไรลืมก็จัดมาทั้งสองอย่างเลยค่ะทั้งไข่ปิ้งแล้วก็ขนมจานใหญ่
และ พอกัดไปปุ๊บเป็นอย่างนี้ฮะครโครมโครมหักแตกหมดจบ ไม่ดีละฮะไป